กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.เป็นหน่วยงานของรัฐในกำกับดูแลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการศึกษาด้วยการให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาในลักษณะต่างๆ เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้แก่นักเรียนนักศึกษา ปัจจุบันกองทุนมีผู้กู้ยืมที่ได้รับโอกาสทางการศึกษาจำนวนกว่า 7 ล้านราย มีภารกิจให้กู้ยืมเงินแก่นักเรียนนักศึกษาประมาณ 600,000 รายต่อปีการศึกษา โดยดำเนินงานร่วมกับสถานศึกษา 4,000 กว่าแห่ง ให้บริการผู้กู้ยืมที่อยู่ระหว่างการชำระหนี้ 3,500,000 ราย โดยรับชำระหนี้ผ่านช่องทางต่างๆ รวมถึงการหักเงินเดือนผ่านองค์กรนายจ้างทั่วประเทศ สำนักงานกยศ.ตั้งอยู่เลขที่ 89 อาคาร AIA Capital Center ชั้น 5 ชั้น 6 ถนนรัชดาภิเษก เขตดินแดง กรุงเทพ เปิดให้บริการในวันเวลาราชการตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยไม่พักกลางวัน มีป้ายสัญลักษณ์บอกทางให้ประชาชนสามารถเดินทางเข้าถึงสำนักงานด้วยรถส่วนบุคคล และระบบขนส่งสาธารณะได้แก่ รถประจำทาง และรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT สถานีศูนย์วัฒนธรรมทางออกที่ 3 สถานที่คำนึงถึงการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ มีป้ายนำทางและจุดบอกทิศทางในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน สำนักงานมีขนาดและพื้นที่ใช้งานที่เหมาะสม โดยสามารถเห็นจุดที่สำคัญได้ชัดเจน ภายในสำนักงานมีแสงสว่างเพียงพอ พื้นที่ให้บริการมีที่นั่งรอ มีน้ำดื่มและของว่างรับรอง โต๊ะให้คำปรึกษา แบ่งโซนสำหรับเจ้าหน้าที่และผู้รับบริการอย่างชัดเจน มีการออกแบบผังงาน และระบบคิวงานให้บริการตั้งแต่จุดแรกรับ คัดกรองผู้รับบริการ และมีจุดประเมินความพึงพอใจ ภายหลังรับบริการ จุดรอรับบริการเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ ห้องน้ำส่วนกลาง มีการดูแลรักษาความสะอาด และถูกสุขลักษณะ กองทุนมีการจัดสถานที่เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชน ผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ โดยมีทางลาดสำหรับรถเข็น พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานให้แก่ผู้พิการและที่นั่งสำรองพิเศษ สำนักงานมีแสงสว่างเพียงพอ และเป็นอาคารประหยัดพลังงาน มีพื้นที่สีเขียวบริเวณด้านหน้าและรอบอาคาร กองทุนมีการจัดขยะอย่างเป็นระบบ โดยคัดแยกประเภทขยะเพื่อนำมาใช้ใหม่ หรือนำไปกำจัด ตลอดจนรณรงค์ปริมาณขยะให้น้อยลง งานบริการณศูนย์ราชการสะดวกของกยศ.กองทุนมีศูนย์ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐ ให้บริการประชาชนเข้าใช้ผ่านเว็บไซต์ www.info.go.th ผู้กู้ยืมที่มาติดต่อสำนักงานกองทุนด้วยตนเอง สามารถกดบัตรคิวที่ตู้คีออสเพื่อขอรับบริการตามลำดับขั้นตอน หรือสามารถจองคิวออนไลน์ล่วงหน้าผ่านทางเว็บไซต์กยศ.
กองทุนมีการจัดลำดับขั้นตอนการให้บริการที่ง่ายต่อการรับบริการและลดระยะเวลาการรอคอยของผู้รับบริการ โดยจัดทำเป็นโปสเตอร์แสดงขั้นตอนการให้บริการในเรื่องต่างๆอย่างชัดเจน และติดผังขั้นตอนการแสดงการให้บริการในส่วนบริเวณต้อนรับผู้มารับบริการ ปัจจุบันกองทุนมีช่องทางการให้บริการทั้งสิ้น 7 ช่องทาง โดยได้มีการจัดทำคู่มือการให้บริการของเจ้าหน้าที่ที่ครอบคลุมขั้นตอนการให้บริการระยะเวลาในช่องทางการให้บริการต่างๆ ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ในแต่ละช่องทาง กองทุนมีช่องทางการให้บริการข้อมูลข่าวสาร ตอบข้อซักถาม รับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะ แจ้งปัญหา และการรับเรื่องร้องเรียนผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่ เว็บไซต์ อีเมล เฟซบุ๊ก จดหมาย และไลน์บัญชีทางการ ที่แยกประเภทของเรื่องที่ติดต่ออย่างชัดเจน กองทุนมีคณะทำงานวางแผนติดตามการดำเนินงานของศูนย์ราชการสะดวก และมีแผนบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ เพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินหรือวิกฤต โดยอบรมฝึกซ้อมปีละ1ครั้ง การจัดอบรมหลักสูตรต่างๆ เพื่อเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่อง กองทุนได้ดำเนินการยกระดับศูนย์ราชการสะดวกตามแนวปฏิบัติที่ดี และการนำเทคโนโลยีมาช่วยการให้บริการประชาชน โดยพัฒนาการบริการให้สะดวกรวดเร็ว และเข้าถึงบริการได้ง่ายตลอด 24 ชั่วโมง โดยช่องทางการให้บริการแบบออนไลน์ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้กู้ยืม ทั้งการยื่นกู้และตรวจสอบยอดหนี้ ด้วยระบบกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาแบบดิจิทัล หรือแอปพลิเคชันกยศ Connect ที่เชื่อมโยงข้อมูลและแลกเปลี่ยนข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์กับหน่วยงานภายนอก ในการตรวจสอบข้อมูลผู้กู้ยืม และยืนยันตัวตนผู้รับบริการ ผู้กู้ยืมสามารถยื่นคำขอกู้ยืมเงิน และติดตามสถานะคำขอกู้ยืมได้ สถานศึกษาสามารถเข้าจัดการข้อมูล ตรวจสอบ และเรียกดูสถานะผู้กู้ยืม และติดตามการดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่อง ผู้กู้ยืมสามารถตรวจสอบยอดหนี้ที่ต้องชำระด้วยตนเองผ่านทางแอปพลิเคชันกยศ Connect บาร์โค้ด สแกนจ่ายผ่านช่องทางธนาคารต่างๆ เคาน์เตอร์เซอร์วิส ไปรษณีย์ไทย หรือสแกน QR Code ผ่านโมบายแบงกิ้งทุกธนาคาร โดยไม่เสียค่าธรรมเนียม หรือระบบการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง แอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กก็ได้ กรณีผู้กู้ยืมที่ชำระเงินคืนผ่านองค์กรนายจ้าง กองทุนได้มีระบบชำระเงินกู้ยืมคืนผ่านระบบ ePay SLF ที่สามารถออกใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อใช้เป็นหลักฐานยืนยันการชำระเงินคืนกองทุนได้ นอกจากนั้นผู้กู้ยืมที่ประสงค์ทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้สามารถทำสัญญาแบบอิเล็กทรอนิกส์ e-contract ทางเว็บไซต์กยศ.ซึ่งต้องยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไทยดี ให้ผู้กู้ยืมไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาทำสัญญาที่สำนักงานกองทุน กองทุนยังมีระบบการรับลงทะเบียนออนไลน์สำหรับผู้รับบริการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เข้าถึงโครงการหรือกิจกรรมต่างๆของกองทุนอย่างสะดวกรวดเร็ว รวมถึงจัดให้มีระบบแชทบอทระบบตอบรับอัตโนมัติ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้รับบริการช่องทางไลน์กยศ.ตลอด 24 ชั่วโมง กองทุนได้มีการพัฒนาศูนย์ราชการสะดวกสู่ความเป็นเลิศ โดยมีการจัดเก็บข้อมูลของผู้กู้ยืมเงินในรูปแบบดิจิทัลอย่างเป็นระบบ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและผู้รับบริการสามารถใช้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องในระบบงานต่างๆร่วมกัน โดยมีคู่มือปฏิบัติงานด้านการบริหารจัดการความเสี่ยง ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และมีแผนการซักซ้อมทดสอบกระบวนการกู้คืน ซึ่งกองทุนได้รับการรับรองมาตรฐาน Information Security Management กองทุนมีการสำรวจความพึงพอใจของผู้ใช้บริการต่อการดำเนินงานกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาปี 2567 โดยผลสำรวจกลุ่มเป้าหมายมีความพึงพอใจภาพรวมคิดเป็นร้อยละ 95.61 และผลการสำรวจความต้องการและความพึงพอใจด้านการบริการของผู้รับบริการที่สำนักงานกองทุนประจำปี 2567 โดยภาพรวมมีความพึงพอใจคิดเป็นร้อยละ 91.19 กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษามุ่งมั่นในการพัฒนาให้บริการแก่ประชาชนให้เป็นไปตามมาตรฐานของศูนย์ราชการสะดวก เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่าย โดยมีมาตรฐานการปฏิบัติงานและระบบงานที่เชื่อมโยงการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงาน เพื่อสร้างความมั่นใจในการดำเนินงานและความพึงพอใจต่อบริการของภาครัฐต่อไป